ค่ะ
ข้อ B ครับ declare ครับ
ดีแหละ
อย่างนี้นี่เองสำเนียงมาเลยอย่างนี้นี่เอง พบกับรายการใหม่ของ KruJeab KJ Pop-Up Quiz
สวัสดีค่ะ มีนค่ะ วันนี้จะมาช่วย KruJeab ดำเนินรายการ KJ Pop-Up Quiz นะคะ เราจะมาทดสอบคำศัพท์ภาษาอังกฤษทีมงานของเรากันค่ะ
และในวันนี้คำศัพท์ที่เรานำมาทดสอบมาจากหนังสือ IELTS Vocab Journey ใน Category Science นั่นเองค่ะ
เราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันกันเลยดีกว่าค่ะ
ดูเฮฮามาก
ผู้เข้าแข่งขันดูแบบว่าสดใสมาก อยากเล่นเกมมากนะคะ
alert
โอเค ก็ขอแนะนำก่อนเลยนะคะ ทีม A จะประกอบไปด้วยเติ้ลและเฟิร์นนะคะ ส่วนทีม B จะเป็น Y และต้นนะคะ วันนี้ทีม B เป็นไงบ้างพร้อมไหม
แน่นอนครับเรามาเพิ่มมงครับผม
18 ด้วย 18 อัน
และทีม A ยอมทีม B ได้ไหมคะ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
อันนี้อย่าไออย่างนี้ลูกเหมือนโควิด มาเราพร้อมกันแล้ว เริ่มเลยกับไหมคะ
เราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1ถ้าเราจะบอกว่าเราฟันผุคำว่าผุที่ถูกต้องในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ
A. Crumbling B. Decay และ C. Ruin
ข้อแรกก็ยากเลยน่าเลิกลากกันทุกคน
ไม่ยากไม่ยาก
ถ้าพร้อมแล้วกดกระดิ่ง
กูตกใจ ตกใจตอนเมื่อกี้
ทีม B ได้ตอบค่ะ
ครับตอบข้อ B ครับ declare ครับอ่านถูกไหมครับ KruJeab
อ่านว่า decay ลูก
อ๋อโอเคครับ
decay พูดสิ
decay
โอเค
ค่ะ และข้อ B DK เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เก่งอยู่นี่หว่า
สำหรับเฉลยข้อที่ 1 นะคะคำว่าฟันผุเราใช้คำว่า decayed tooth เพราะคำว่า decay เนี่ยแปลว่าผุย่อยสลาย เน่าเปื่อยตามธรรมชาติ หรือเกิดจากการปล่อยปละละเลยค่ะ ดังนั้นถ้าดูแลฟันไม่ดี ฟันก็จะผุนะคะ
ทีม A ไม่ต้องเสียใจเรายังมีอีก 4 ข้อยอมไหม ยอมได้
ไม่ยอมอยู่
ไม่ยอม
ไหม
แล้ว
ค่ะอย่างนี้ก็คือเราต่อให้ก่อนเนาะ
ใช่
ต่อให้ก่อนหนึ่ง เราไปต่อข้อที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฟองน้ำสามารถดูดซับน้ำได้ดีคำว่าดูดซับในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ
มาฟัง choice กันนะคะ A. Absorb B. Ingest และ C. Swallow
ถ้าพร้อมแล้วก็จะ
ชายหนุ่มของเรามือยาวมากไปพร้อมแล้วตอบเลย
ตอบข้อ A absorb
ข้อ A จะถูกไหม
อ่านว่า absorb ดูสิคะถูกไหมเอ่ยพี่มิน
ข้อ 2 ตอบ A ถูกต้องค่ะ absorb นะคะ
ส่วนเฉลยข้อที่ 2 นะคะ ตรงนี้เนี่ยคำว่า absorb แปลว่าดูดซับค่ะ ใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดซับสสาร ดูดซับความรู้ ดูดซับเวลาที่เสียไป ยกตัวอย่างเช่น sponges absorb water หรือ black walls absorb a lot of heat during the day เอาทีม A ของครูอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ลูก เอามามามา
สลับตัว
เรามีเปลี่ยนมือตบกันด้วย ตบกระดิ่งนะลูกอย่าตบครู
เพราะว่าต้องแบบว่าแข่งกันแขนยาว
ใช่
ข้อ 3 นะคะอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ
ข้อ 3 นะคะ เคยดูภาพยนตร์เรื่อง X-Men ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ครับอ่ะตอบเลยว่าไม่ มีใครเคยดูบ้าง
เคยดูไหมครับไม่รู้
ไปดูครับ
ครูเจี๊ยบเคยดู
เคยดูเรื่อง X-Men นะคะ ตัวละครในภาพยนตร์นี้ที่เราเรียกกันว่ากลุ่มคนกลายพันธุ์นะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะ
มาฟัง choice กันค่ะ A geek B mutant และ C weirdo
ถ้าพร้อมแล้ว ก็เลย
มาเร็วแต่ไม่ดังอย่างนี้ยังไงคะ
โอ้ กระดิ่งอยู่ตรงนู้นเลยอะ
ไม่เป็นไร ให้โอกาสทีม A เพราะเห็นว่ามือเขาถึงก่อน ทีม A ตอบว่าอะไรคะ
มือแฉ่งครับข้อบีครับ
ถูกต้องค่ะ อ่านว่า mutant ก็คือคนกลายพันธุ์นั่นเอง
ถูกต้องคร
เยั้
บ
ข้อที่ 3 เฉลยคือ mutant คำว่า mutant แปลว่ากลายพันธุ์ค่ะ ความหมายตรงตัวเลยนะคะ ก็คือการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต เช่น ทางพันธุกรรม หรือไวรัสต่างๆ ค่ะ
ตอนนี้ทีม A ก็ได้ไป 1 คะแนนแล้วนะคะ
อันที่ 2 อันที่1
โอเค เรายังเหลืออีก 2 ข้อเท่านั้น
ครับผม
ถ้าเกิดว่าทีม B เนี่ยตอบถูกอีกข้อเดียวก็ชนะแล้วสิ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร สงครามยังไม่จบอย่านับศพทหารจำได้ไหมอย่าเพิ่งไปเริ่มเลย
โอเค งั้นข้อต่อไปทีม A ยอมไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าจะได้แบบ 2-2 เท่ากัน แล้วก็มาลุ้นกันข้อสุดท้าย มาต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ คำว่าเจือจางในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ
A นะคะ degrade B diffuse และ C diluted ลุยค่ะ แขนยาวสู้คนต้นไม่ได้นะคะ
ไม่ถูกหรอกไม่ถูกหรอก
เออ
ลุ้นลุ้น
อาจจะไม่ถูกเหมือนกัน
ขอแค่กดเร็วไว้ก่อน
ไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบเลยเพราะว่ายังออกเสียงไม่ถูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวครูแก้ให้มาเลือกมา
ตอบข้อ B diffuse
diffuse
ถูก
ถูกไหม
Diffuse เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อ่ะได้ค่ะทีม A ไหม
อ่ะ
เพื่อตอบถูกถ้าตอบถูกให้คะแนนเลยนะ
อ่ะได้
ส้มหล่นเลยส้มหล่นเอามา
ขอปรึกษากัน5 นาทีได้ไหมครับ
นานไปลูก
อ่ะข้อไหนดีข้อไหนดีจำจี้มะเขือเปราะ
เอ้ย นานไปแล้วครับ นานไปแล้วพี่โกงพี่โกง
อ่ะตอบว่าอะไรคะ
ข้อ C ครับ
อ่านว่า
ดิลัต
ดิ เอาคุณจะไม่อ่านผิดด้วย diluted
อ๋อ
diluted
และข้อ C เป็นคำตอบที่
ถูก ข้อที่ 4 dilute ที่แปลว่าเจือจางค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้คำว่า thin weakened หรือ water down แทนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ IELTS Band 7 up ให้ลองใช้คำว่า dilute ลงไปในคลังคำศัพท์ของตัวเองอีกสักคำนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ก็2-2เท่ากันแล้วนะคะ เหลือข้อสุดท้ายแล้วโหถ้าใครตอบข้อนี้ได้ก็คือเป็นทีมที่ชนะไปเลย วัดดวงมากเด้อ
2-2 แล้วนะ เสมอแล้วมา เริ่มเลยค่ะพี่ยิน
เริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่า นมข้นจืดภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไร
A condensed milk B concentrated milk และข้อ C ค่ะ evaporated milk พร้อมไหมลุย
โยโออิง
อ่ะ ทีนี้เรามาดูอาจจะมีฟลุกนะคะ อ่ะมาเลือกมา
โห เดาเดา
เดาว่า
ข้อ 4 ครับ
อ่านว่า
อ่านไม่ออก
evaporated milk
อะไรนะครับ
evaporated milk
อ๋อ อย่างนี้
โอเค
อ่านว่าอะไรสรุป
เอวา
บางคนอ่าน evaporated or evaporated
ขอบคุณครับ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้ขอเหตุผลค่ะ
เดาเอา
ไม่มีแบบว่า เอ้ย รู้สึกว่ารากศัพท์มันคือคำนั้นคำนี้อะไรอย่างงี้ไม่มีหรอ
อ๋อ มันมีนมทุกข้อเลยอ่ะ
มีขอบคุณนะ เอาแล้วทำไมถึงเลือกนมแบบ evaporated อะ
เดาล้วนๆเดาล้วนๆ
ไม่ต้องหาเหตุผล ฟังคำตอบกันดีกว่าว่าถูกหรือเปล่า ข้อ 5 นมข้นจืด ตอบ evaporated milk
ถูกใจ
สำหรับข้อสุดท้ายคำตอบคือ evaporated milk ก็คือนมข้นจืดนะคะ โดยปกติเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นกับคำว่า condensed milk ที่แปลว่านมข้นหวานกันใช่ไหมคะ เจ้านม 2 ชนิดนี้นะคะ จะมีกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนกันค่ะ โดยตัวนมข้นจืดเนี่ยจะผลิตโดยการระเหยน้ำออกจากน้ำนมทำให้นมข้นขึ้นค่ะ
อ่ะ
อ่านปาก
มีลุ้นมีลุ้น
น้องเฟิร์นกำลังแบบว่ากำลังบอกอยู่แบบว่าผิดนะผิดนะ
ที่บอกว่าผิดอะแช่งอยู่
แช่งอยู่ใช่
ไม่ได้รู้แต่ว่าแบบขอให้ผิด
โอเคค่ะ ก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ ผู้ชนะในวันนี้ก็คือทีม B สำหรับทีมที่แพ้รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่รู้สึกว่าเขาแขนยาวกว่า
เพราะจริงๆเราตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหม
ตอบได้เราแค่แบบ ช้าไป
ไปยืดแขนมาเที่ยวหน้า
ทีมที่ชนะวันนี้ ไม่มีรางวัลให้นะคะ
ฮะ
เอ้านี่เลยบอกเจอไม่
ไม่มีรางวัลให้ค่ะ
โอเค
ก็ได้รางวัลเป็นความรู้จาก KruJeab ไปแล้ว
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะแต่ว่าผู้แพ้เนี่ยเรามีบทลงโทษค่ะ
อืม
พร้อมไหม
ไม่พอ
ไม่พอ
นะ
เรื่องโดนลงโทษใครจะพร้อม
ทีมงานคะขอหนังสือ IELTS Vocab Journey ค่ะนี่นะคะก็คือหนังสือ IELTS Vocab Journey ของเรานะคะวันนี้นะคะเราก็จะให้ผู้แพ้มาขายหนังสือ IELTS Vocab Journey โดยมี keyword ที่ทีมงานกำหนดให้นะคะนั่นก็คือคำว่า Dasma
ช้า
dasma
ตานมาก
dasma
เอ๊ะ
จะทำเดี่ยวหรือว่าทำคู่ก็ได้
พูดเหรอพี่ต้น
ทำคู่ดีกว่าครับ
พูดดีกว่า
โอเคให้เวลาคิด1 นาที
เดี๋ยวเราจะไม่ present ธรรมดาแล้วกันครับ เราจะฉ่อยไปด้วยเลยครับ
เอ้ย
มาเหนือมาเหนือ
โปรว่ะ
อ่ะขอกระดิ่งค่ะ
เอากระดิ่งมากดดีกว่า
โอเค
influ ละ influ ท่านหนึ่ง
5 4 3 2เอิงเออเอิงเอ้ยวันนี้จะพูดเรื่อง IELTS มี item ดีนำเสนอไหม ขายไปเนาะวันนี้ IELTS Vocab Journey ของดีไง
เอา
ถามว่าดีอย่างไรหนอ
ยังไงครับ
ก็ตัสมากกว่า
ที่ขอ
ที่ขอ ไง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
อันนี้เรียกดำน้ำลึก ลึกมาก
วันนี้สนุกไหมสนุกไหม
ฮะ สนุกครับสนุกมาก
สนุกพูดจริงจากใจใช่ปะ
จากใจครับจากใจ
คือแบบว่าทีมนั้นแบบว่าอาจจะในใจไม่ได้รางวัลแล้วมาทำไมอ่ะ
ได้ความรู้ครับได้ความรู้
โอเคแล้ว KruJeab สนุกไหมคะ
ดีมาก สนุกมากค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าพอมีเกมวันนี้ปุ๊บอยากให้มี EP ถัดไปเร็วๆเลยค่ะเพราะว่า KruJeab ชอบเห็นทีมงานโดนแกล้ง
โอ้โห
แต่รู้ไหมคะใครสนุกที่สุด
กองเชียร์ข้างหลังกองเชียร์ข้างหลังหวังว่าวันนี้เนี่ยทุกคนนะคะลูกศิษย์ของ KruJeab ทุกคนเนี่ยจะได้ทั้งความรู้ความสนุกติดตัวไปนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย